ชลบุรีจะเอายังไงกับสิบนาทีสุดท้ายตรงนี้ ไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ
ได้ฟรีคิกครับ จีซองโดเปิดขึ้นมาได้โป่งไปเลยโอ้โห
โอ้โห
หกศูนย์โดยอีเจซองครับง่ายๆเลย
ประตูแรกของอีแจซองครับเพิ่งจะเปลี่ยนลงมาแล้วยังทำประตูได้ครับ หกศูนย์ ครับโอ้โหครึ่งโหล ไม่น่าเชื่อว่าเกมจะขาดอะไรได้ขนาดนี้ครับกับการที่ชลบุรีเหลือสิบคนแต่ก็มาโดนรัวเอาครึ่งหลังนะครับดูครับเปิดมาตรงนี้ตัวประกบเป็นใครไม่รู้ครับเพราะว่าอีแจซองขึ้นคนเดียวเลยครับ ชลบุรี สามคน
โอ้โห
ไม่มีใครขึ้นสักคนเลยครับ ปริญญาเอมโบเน่ แล้วก็เลออนเจม
จริงๆลูกนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนในการเปิดด้วยนะครับเปิดโดยตรงเข้ามาเลยครับแต่ว่า
ครับ
โอ้การจัดการเกมรับของชลบุรีมีปัญหาครับ